แนะนำให้ให้ใช้ไหมนะครับยึดไว้สลิงไว้ยึดอยู่กับกะโหลกศีรษะเราไว้เลยนะครับหลังจากผ่าตัดเอากระดูกออกไปแล้วเนี่ยผิวหนังจะถูกพยุงไม่ให้หย่อนคล้อย คือจริงๆแล้วนะครับมันขึ้นอยู่กับคนไข้ในแต่ละคนถ้าคนไข้มีผิวหน้าที่หย่อนคล้อยอยู่แล้วหรือผิวหนังที่มันไม่ค่อยยืดหยุ่นนะครับแล้วก็หนักและเนื้อเยอะถ้าเราตัดมุมกรามออกอาจจะทำให้มีการหย่อนคล้อยเกิดขึ้นได้บ้างนะครับหรือถ้าคนไข้ที่อายุน้อยๆนะครับอายุ ยี่สิบ กว่า สามสิบ ต้นๆผิวหนังยืดหยุ่นได้ดีนะครับแล้วโอกาสที่เราจะตัดมุมกรามตัดโหนกแก้มแล้วผิวหนังจะหย่อนคล้อยนี่น้อยมากครับผมแทบจะไม่เจอเลยนะครับเนื่องจากผิวหนังเนี่ยสามารถที่จะ adapt ตัวเอง adjust ตัวเองกับโครงสร้างใหม่นะครับทำให้มันสามารถแนบเข้าไปโดยที่ไม่มีการหย่อนคล้อยหรือแทบจะมองไม่เห็นนะครับประการถัดไปก็คือในกรณีที่คนไข้เนี่ยมีผิวหนังที่มีการยืดหยุ่นที่ไม่ค่อยดีนะครับเราจะประเมินได้ตั้งแต่ก่อนผ่าตัดส่วนหนึ่งคนไข้พวกนี้หรือกลุ่มนี้เนี่ยเราแนะนำให้ให้ใช้ไหมนะครับยึดไว้สลิงไว้ยึดอยู่กับกะโหลกศีรษะเราไว้เลยนะครับหลังจากผ่าตัดเอากระดูกออกไปแล้วเนี่ยผิวหนังจะถูกพยุงไม่ให้หย่อนคล้อยด้วยไหมที่จะยึดอยู่กับกะโหลกศีรษะเราทำให้ผิวหนังไม่หย่อนคล้อยลงมานะครับหลังจากนั้นประมาณไม่กี่สัปดาห์นะครับผิวหนังก็จะแปะหรือติดกับกระดูกที่อยู่ข้างใต้ที่หลังจากตัดแล้วนะครับเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ไหมต่อไปไหมก็จะสลายไปเองนะครับเนื่องจากผิวหนังได้ไปเกาะที่ไหมแล้วโดยที่ไม่มีการหย่อนคล้อยนะครับตอบสั้นๆนะครับเป็นไปได้ครับที่จะมีการหย่อนคล้อยแต่พวกนี้สามารถที่จะประเมินได้ก่อนล่วงหน้าและป้องกันได้ครับผม คำถามนี้เนี่ยตอบได้ยากนะครับถ้าเป็นน้อยๆไม่เยอะผมบอกว่าอาจจะใช้วิธีไม่ผ่าตัดซึ่งมีหลายวิธีนะครับไม่จำเป็นต้องเป็น Thermage อย่างเดียวนะครับมีวิธีที่ไม่ผ่าตัดหรือเราเรียกว่า non surgical หรือ treatment เนี่ยมากมายนะครับเช่น Thermage Ulthera ใช้ HIFU มีหลายเทคนิคที่เอานำมาใช้ได้นะครับไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้วิธีใดวิธีหนึ่งหรืออาจจะใช้รวมกัน สองสาม วิธีก็แก้ไขได้นะครับในกรณีที่เป็นเยอะๆผ่าตัดก็ย่อมมีผลที่ชัดเจนกว่าการใช้ procedure ที่ไม่ผ่าตัดอยู่แล้วขึ้นอยู่กับปริมาณการหย่อนคล้อยครับผมถ้ามันเป็นเยอะเราก็ผ่าตัดเลยครับแต่ถ้าเป็นน้อยใช้วิธีไม่ผ่าตัดในหลายๆวิธีก็แก้ไขได้ครับผม